อะไรนะ มานี่ก่อน ไปไหนไปไหนแต่งหน้ายัง ไหนแต่งหน้าแล้วไหน มานี่ก่อนมานี่ก่อน จะไปไหนนะ แต่งเองเหรอ ไม่แต่งกับน้าเนี่ยเนี่ยมีที่แต่งหน้าด้วย เนี่ยสีทาปากเนี่ย สวยมาก <laughs> แต่ฮะเอามาเอามาเอามาแต่ง สวยเนี่ยไม่เอาเหรอไม่สวยเหรอ อะไรนะ ตรงไหน ไปแต่งหน้าตรงไหน ทาเลยแต่งเลยอ่ะ ไหนโชว์หน่อยสอนแต่งหน้าหน่อย ทาตรงไหนอ่ะสีนี้ทาตรงเนี้ย ทาโดนไหมน่ะ มันโดนไหมน่ะ มันโดนไหม สีอะไรอ่ะอันนี้สีอะไรอ่ะ เนี่ยสีอะไรอ่ะ สีอะไร ไม่ใช่สีฟ้า มั่วมั่วนิ่ม อันนี้สีอะไร สีชมพู อ่าหลับตา <laughs> สวยยัง เนี่ยส่องกระจก ไม่สวย ไม่สวย สวยไม่สวย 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 อ้าวไม่คุยกันนะอีก ไม่คุยกันนะ ไม่คุยกันนะ โอ้น้ำมันบักแตงโม โอ้น้ำมันบักส้มโอ โอ้น้ำมันเป็น อะไร บักพร้าว บักพร้าวน้ำหอม งัดงัดทั้งงัดทั้งงัด มองกล้องเร็ว โชว์ท่ากันผ้าสวย JAOKHA สวย สวยไหมสวยยัง การผสมสีหนูเด็ดมากเลย ผสมสีเด็ดมาก อาทาปากก่อน อีกนิดนึงยังไม่ทั่วปากเลยอ่าอ่าอ่า แล้วเสร็จแล้วเหรอไหนหันหน้ามา แผลสวยจังเลย เปิดได้ด้วยดูดิ